ที่ว่าได้มายืนอยู่ตรงนี้จุดนี้ก็ ผู้แนะนำคุณระดาที่ค่ะ ก็มีความรู้อยู่มั่ง ที่ว่าหลายๆ คนที่ไปเตียกัน น้องเอกับน้องมอน ก็จำไม่ได้ หมดแรง มันตื่นเต้น ก็ที่ว่ามายืนจุดนี้ก็เป็นผู้ป่วยคนหนึ่งค่ะ เป็น ก็ได้หายจากเห็ดหลินจือของสายพันธุ์รากและดอก ก็เป็นหลายๆ โรค บอกไม่ได้ บอกไม่ถูก บอกไม่หมด ก็แรกๆ ที่ว่าทนไม่ได้ ที่ว่าได้ไปหาคุณระดา คือมันเจ็บไมเกรน เจ็บหัว เจ็บหัว แล้วก็เป็นกรดไหลย้อน แล้วก็เป็นภูมิแพ้ ก็บอกไม่ได้ มันมากเกิน แรกๆ กินก็ กินอา พอกินอาก็มันตุง มันตุง มันเจ็บ เจ็บหัวมาก ถึงก็กิน เพราะว่าหลังๆ กินจิบๆ เพราะว่าจิบๆ ก็มันเจ็บพุงมั่ง เจ็บหัวมั่ง ก็มันเวียนหัวมั่ง ก็ตอนนั้นนั้น แรกๆ มันฟื้นจากที่ว่าฉีดวัคซีน ฉีดวัคซีนทำอะไรไม่ได้อยู่เป็นปี มันตั้งขึ้นตั้งลง แล้วก็มันเวียนหัวยกขึ้นไม่ได้ แล้วก็พอว่ากินไปกินไป ก็ทีนี้กินไม่นับเม็ดแล้ว เพราะว่าพอกินเข้าไปถึงก็มันร้อนลำไส้ มันร้อนจากลำไส้ใหญ่มาขึ้นที่คอ หัวก็เจ็บ ถึงกินกลางคืน กินก็ว่าชุดหนึ่งสักชุดหนึ่ง 3 วันได้ ถึงกันแล้ว มันร้อนลำไส้ ร้อนลำไส้ก็อาบน้ำ อาบน้ำทั้งวัน 3 วันที่อาบน้ำทั้งวัน มันร้อนลำไส้นะ เดี๋ยวมันเป็นติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่ แต่ติ่งเนื้อที่มดลูก ก็มันเป็นบอกไม่ถูกจริงนะ แต่พออยู่มาอยู่มาก็กินมา ก็ไม่นับ เพราะว่าใส่กะทิ ถ้าพอกินก็ กินเข้าไปไม่รู้ที เหลือเม็ดว่าอะไรไม่ ถึงกันแล้ว พอกินไปกินไป ไมเกรนมันหายก่อนเพื่อน ไมเกรนหาย ถึงพออยู่มาอยู่มา ภูมิแพ้ ภูมิแพ้หาย เพราะว่าหายไม่ทันรู้นะ ถึงพออยู่มาอยู่มาที่ว่าไปตัดยางเนี่ย ถึงก็พอไปตัดยางเนี่ยมันเย็นตอน มันเย็นตอนนะ เพราะว่าถ่ายเสร็จ เพราะว่าถ่ายเสร็จมันเย็นตอน ถึงมันเดินไม่ได้ เข้านอน เข้านอน ถึงก็ต้องลาก ต้องลากรถมา 3 วัน 4 วัน เข้าโรงพยาบาลที เป็นแต่ลม เพราะว่าถ่ายเสร็จเป็นลม ถ่ายเสร็จเป็นลม เข้านอนเดินไม่ได้ แต่ว่าพออยู่มาอยู่มา อยู่ไม่นาน ก็กินบุกไปเลย บอกคุณระดา บอกว่า ไอ้ดาเออ ไม่เบี้ยเด้ ทำพรือนี่โทรมาก่อนตะ กาหลังเตียไม่เบี้ยก็ยืม ไปยืมให้ได้ด้วยดา ไอ้ดาก็ว่า ก็ไม่ไปหาคนไหนหมายเหมือนคุณระดา แต่ว่าดีมาก ไปเอาเบี้ย ไปยืมเบี้ยกันสองคน ก็ว่าช่วยเหลือมาตลอด เพราะว่าอยู่มาอยู่มาก็อาการเย็น เย็นตอนนึง พอเย็นตอนถึงมาได้ เย็นช่วยถึงมันหาย ไปตัดยางได้ ไปตัดยางไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว เพราะว่าเย็นตอนมันเป็นลม พอเป็นลมเราต้องพาโรงพยาบาลทุกๆ ปี นั่นแหละ มันนะไม่รู้หรือ เพราะว่าถึงพออยู่ๆ ที่เราลำไส้ เป็นติ่งเนื้อลำไส้ ติ่งเนื้อในมดลูก เนี่ยถึงกับเป็นภูมิแพ้ ภูมิแพ้ พิษเหลือมิ้นนะ หายใจทางปากแล้ว ก็พอกินถึงมันหาย อ๋อ กินไม่นับเลยนี่ กินไม่นับ ไม่ใช่เคยนับนี่ เพราะว่าถึงที่เราลำไส้ก็ว่าที่ลำไส้มันโป่ง เพราะว่าหนองป้าน มันจะกำอยู่เลยในลำไส้ แต่ว่าไปโรคร้องคนเด็กก็ว่าเป็นติ่งเนื้อเนี่ย แต่ว่าตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เคยไปหาหมอเลย เพราะว่าสงสัยว่าตัวเองก็ไม่ดี ถึงก็ปล่อยให้ว่าถ้าว่าตายก็ตายเนี่ยนะ เพราะว่าเป็นคนที่ว่าครอบครัวก็ไม่ได้นั่นเลย เสียใจลำบาก ครอบครัวแต่ลำบาก ก็แต่อย่างจัง แต่ว่าก็ต้องพยายามกิน เพราะว่าต้องรักตัวเอง ต้องอยู่กับครอบครัวให้ได้ เพราะว่าเราตายไม่ได้ ถ้าเราตายลูกไม่ได้อยู่กับใคร ซึ่งอันนั้นเนี่ยอยู่ๆ ค่ะ ที่เราลำไส้ก็หาย ที่ว่าลำไส้มันโป่ง ลำไส้มันหนาอยู่ที่ตาขวาก็หาย ไมเกรนหาย ภูมิแพ้หาย ซึ่งเราจะมา อยากให้รู้กันไหม ที่ว่าน่าเกลียดที่สุดเลยเนี่ย เป็นระดวง เป็นระดวงหวานกัน ซึ่งก็พอกินกินมา ว่าเลยว่ามันไม่ตายที 5 วัน 7 วัน แต่มันไม่ตายทีวะ ถึงว่ามันร้อนนะ มันร้อน ตัวร้อนตัวร้ายมามากๆ เลยนี่ ก็พอกินมาถึงว่า ถึงมันออกมาตรง ออกมาตรงหัวนะ ออกมาตรงหัว ก็พอกิน กิน กิน มันร้อน ร้อน ร้อนหวาน ไม่ได้ทำพรือแล้ว เอาถึงโปมันไว้ โปมันไว้แบบนี้นี่ เราเหลือกันนะ แต่พวกเหลือกันเราหยานเดี๋ยวโยกันแบบพี่แบบน้องเลยนะ เราอยู่กันไม่ได้ในแบบนี้ ถึงมันว่าเลย ไม่บอกนะ ไม่บอก เพิ่งบอกตอนไหนเนี่ย พอกินไปกินไป แต่ว่าสองเม็ดนั้นเป็นเม็ดกระตาโคย มันหลุดออกมาเป็นเม็ดกระตาโคย แต่พอกินกินไป เพราะว่ามันหายร้อน มันหายร้อนหายเจ็บ มันเองอย่างเหลือสักตานการคิดไว้มันดุงดิงอยู่อะไร ซึ่งที่ว่าก็ไม่ต้องไปผ่าตัดเลยว่างั้น พอกินไปกินไปแล้ว ก็ตอนนี้ในตอนที่ไม่นานที่นี่ หลุดออกมาแล้ว สองแล้ว มันมาคือแล้ววะ ว่าน้อยมาคือแล้ว น้อยโน่ก็ดุงดิงอยู่แล้ว ซึ่งกัน เชื่อเลย โอ้ กินไอ้หวังนอนนี่ มันปลื้อนี่งอนนี่ กินสักเท่าใดได้งอนต่ออยู่ นะ ไปหาหมอแล้ว เดี๋ยวไม่ลงปันเรื่องเรื่องยัง บอกว่าตายแท้ถึงเวียนหัวเลย เวียนหัวแล้ว ก็บุกก็ไปหาหมอว่า 20 ปี 20 กินยางละ 20 ลบมาถึงกิน วันนี้พันพรือ ถึงอาทีนี้มันตายทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ถึงมันเองงอนอย่างเรื่องมันการคิดไว้นี่ มันดุงดิงนี่ ดุงดิงโหลปานเลยทีนี้ เอา บายบาย เองไม่แล้ว ให้ เพราะว่าความร้อนที่ร้อนวันก็หาย ถึงที่ว่าร้อนลำไส้ก็หาย หรือไม่รู้มันเป็นอะไร เริ่มเป็นแปลกๆ เป็นแปลกๆ เป็น แต่ว่าเชื่อว่าเด็กเจ้า เด็กเจ้าไปขายน้ำยางนะ ไปเถียงกับคนที่ ที่โรงน้ำยางก็ว่า ไอ้ มาไหม เห็ดหลินจือนี่ ที่ว่า อีรักษาคนได้ต้องหมอฟันธงเลยว่าไม่หาย กันบรรดาโรคก็ไม่หายนี่ว่า นุ้ยกล้าว่าลูกตะวันขึ้นนะ นี่ว่าไม่หายพรือ นุ้ยหายมาแล้ว นุ้ยหายมาทุกสิ่ง เชื่อไม่เชื่อ พ่อกับแม่ก็อีกิน ถึงลูกว่าไม่ให้กิน เพราะว่าทำใจไม่ได้ ไม่ให้ นี่ว่ามาไปกับนุ้ย ถ้าว่าอยากรู้คนที่จริงๆ คนที่เขาหายจริงๆ แล้วก็ได้รู้หมด แต่ว่าต้องถามเขาเองว่าเขาหายจริงไหม แต่ว่าไม่ต้องไปถามใคร ว่าถามนุ้ย นุ้ยหายมาหลายโรค นุ้ยแต่ว่าคนทั้งคนหนึ่ง ทำจริงไม่ได้มายืนจุดนี้เลยนะ เพราะว่าก้าวที่ว่าเป็นระดวงมันมากเกิน เป็นระดวงมุกระดวงว่านะ เพราะว่าใต้ถึงมันเป็นลมทุกที พอแปลกว่าความว่าบ้านหมุนแล้ว พอแปลกถ้าเคยเป็นมานุ้ย เนี่ยไม่ต้องกลัว พอแปลกก็เรื่องหมุนตัว หัวก็นอนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวตุยก่อน ตุยก่อน ตัดยางเดี๋ยว ไปพลาง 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 นี่ว่า เพราะว่าอยู่มา เพราะว่าได้ตักอิด เพราะว่าได้ยางตักอิดนอนก่อนแล้ว แต่ว่าผัวก็หาไม่ได้นะ หาคนไม่ได้ แต่ยีแบบนั้น เราว่าอย่ายุ่ง เราเลิกกัน เลิกกันนั่นนะ เลิก แล้วก็นอนตัวเองกัน เพราะว่าอยู่แก่ไม่ได้นะ บอกอยู่แก่มันทุกข์ ถึงไม่รำคาญ เพราะว่าไม่รำคาญกันว่า แต่หน้าบัดนี้นี่ว่า มันยกมือตุ้มได้ไหมบัดนี้ เพราะว่ามาเต็ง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  ตุ้มจะได้ ถึงมันรำคาญเนี่ย เดี๋ยว ถึงมันไม่ได้สู้นี่ก็ไม่ นี่ว่า ไม่เต็ง ไม่เต็ง นอนหน้าโทรทัศน์ นอนในห้องสบาย เพราะว่าอยู่ๆ เข้าไปนอนในห้องกับนุ้ย นี่ว่า กันนี่นอนหน้าโทรทัศน์แล้ว ก็จะเล่นกันแบบนั้นเนี่ย ถึงเรื่อง พวกว่าถ้าไปนั่นก็ไล่ได้เรื่องหน่อยๆ ตะกี้พอ พี่กันเดี๋ยวอีก ถึงว่าไม่ต้องอีกแล้ว เหลือแต่ย่างใกล้กับบอก พอนุ้ยตรงนั้น ไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้ว แต่ว่าเอาความรู้เรื่องอย่างไรนะ อย่างได้ที่แล้วนะ แต่ว่าก็มันไม่ไหว มันไม่ไหว นี่ค่ะ พออยู่ การเนี้ยนี่ตอนนี้ก็ที่รอยลำไส้ก็หาย ที่เวียนหัวก็รู้สึกว่าคนนอนว่า ยัน 20 ก็ไปนะ ยังใน 20 ไม่ถึงคือยังใน 20 ถึงรู้สึกว่า ถ้าว่ารู้สึกว่าดีขึ้น ที่ไม่เวียนแล้ว เพราะว่า โอ้ บอกว่าเวียนพุงแป๊บ เรื่องนั้นวิววิววิว พอว่าเสร็จ พอตายเสร็จเรียบร้อย ก้าวหอนเหลือไม่ได้ ลากก้าวห้อยก็ว่าลวกเลี้ยงเนี่ยนี่ ก็ลากขึ้น พอหลังที่มันเดินตัดล็อกมัน ถึงนี่ว่าแล้ว มามายก แล้วว่าผลักได้ ยกขึ้นได้เนี่ย ก็ว่าหน่อยว่าหน่อยก็ ดี ดี พ้นไม่ดีมากแรง ดี ดีจนว่ากับเราไม่ไปเล่น ดีจน ไม่ได้ไงเลย ไม่ได้ไงเลย ถ้าปลากับปลาไปตุ้งก็ตุ้งมันเวทจุดอยู่หนู หนุ่ยแย่กี่นัง มันถูกหนุ่ยมาด้านหนึ่งจากป่ายาง มีปลาโดน ซึ่งว่า เดี๋ยวมายกมันว่าเลยว่าเรียกเลื่อน เลื่อนลงไปได้ เป็นคนที่ถือเรื่องการได้นานได้ดูนี่ เรียกเลื่อน เลื่อนลงไปได้เนี่ย ซึ่งเวลายกขึ้น ยกขึ้นเอาเอง เราก็กล้าเลยกับพอเลื่อนลงไปในโคลนแล้วกล้าเลย ไม่นั่งเรือเอาเรือ เรือลงเรียก ลงเรียก โอ้ย ปวดหัวชีวิต อยากจะว่า จะว่าจริง ไง ก็เลยอันนี้ก็ได้อยู่กับเห็ดหลินจือ อยู่กับบริษัทฮาดี แต่ว่าดีใจ แต่ว่าได้มาพบคุณระดา เพราะว่าถ้าไม่อันป่านนี้ก็คงแต่ว่ามีแต่ชื่อ ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ก็ขอบคุณบริษัทฮาดี และก็ขอบคุณน้องดีน้องมน อาจารย์ ทุกๆ คนที่อยู่บริษัทฮาดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับท่านอีกสักครั้งค่ะ ท่านต่อไปนะคะ